จ้าตอนนี้เราก็มา ถึง ฝั่งโขงแล้วเนาะหรือว่าของ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าของเนาะ จะทราบจะพาชมวิว ก่อนเฮาสิลงไปขวดมันเนาะ ว่ามันเป็นจังใด ฝั่งนู้นก็สิเป็นประเทศลาว ที่มีภูเขาที่มีป่าไม้ ตอนนี้ก็สิเป็นดอนสำโฮงจ้ะ ในส่วนในของสิอยู่ บ้านร่องคันแยงตำบลสำโรงอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบล มีต้นดอกฝายนำจ้ะ ตอนนี้ก็ถึง เบิ่ง จะเบิ่งแม่น้ำโขง แต่ว่าตอนนี้มันช่วงเที่ยงแล้วบ่ค่อยมีคนเขาขืนกันเบิดแล้วจ้ะ ทางลงของจ้ะทางสิไปขวดมันแก้วเนาะ เบิ่งลักษณะทางชัน ไปลงบานนี้จ้ะ ทางสั้นๆต้องคอยนั่งลง
พ่อใหญ่ยังละเสือ
โอ้มันก็จะอย่าพักเข้าเถอะ อันนี้ก็ดี
<laughs> อ่า
ของเอาเนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง เพิ่นสิ
ว่าแต่เขากล่องน้ำเพิ่น
เออ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ของบ้านคันแยง
ต้นใหญ่
เอามาขย่งมาขย่ง
จ้ะ
ลูกว่าอย่าเขินเลยตีอะไร
แต่ก็อย่าเขินละติว่า <laughs> ในส่วนนี้ปลาเพิ่น
ตลาดตุ้มต่ำ
ทั้งหมดนั้นลึงนก
มันบ่คือพวกเขาลากขวดมันยังได้หลาย
โอ้หลากขวด อันตัวนี้หลากหยังซื่อๆหลากอวนซื่อๆหลากมองซื่อๆ
มองซื่อๆ
บ่ได้ไปกวดดอกมันมื้อนี้หั่น
เขาลากขวดมันสิขึ้นเป็นแต่เป็นตาโลดนะ
บ่เป็นหยัง <laughs> มัน
ลุงว่าจะเพิ่งลุกที่แหละ
โอ้ยลูกโอ้ยยัง
สิเป็นหยัง <laughs>
มันแล้วล่ะเด้
จับตัวนั้นไว้แน่จับขาหมอตัวนั้นไว้แน่ตัน
โอ้
ลุงมวยคือเขินแห้งลุงมวยโอ้ย
จุดหนึ่งสิอยู่หม่องนี้
เออนี่ดึงสาวไปอยู่
มันบ่ลากน้ำเขินค่อยมันไม่ได้ยึ ยกขึ้น
โอ้ยมันก็ถือซ้ำตัวถือแล้วฮะแล้ว
นี่น้ำคลองคืนบ่พ่อใหญ่
เออถือ
แม่น
คืนจักมือแล้วนี่
จัก
มันขึ้นสองหมื่นบ่หมื่นสอง
พ่อใหญ่ว่าน้ำคลองคืน
คืน น้ำกองคืนอยู่แล้ว
เพราะว่ามันขึ้นแล้วมันไหลเข้ามานี่ ไหลเข้ามา
ของมันขึ้นมือนี่คอยให้ขึ้นคู่มือ
เออ <laughs> เออ
เห็นไปหมวยเถิด
มันเป็นงวดเซ็กกันได้เงินหลายแล้ว
เออ เออ นี่ว่าเป็นอันนี้เนาะ
เออนี่เป็นคนซื่อๆ
ปลา เดี๋ยวของ
บ่ได้
อ่า
บ่ได้เงิน
ง่ายขึ้นไปบุงพูนบุงเทิง
งวดเซ็กได้เงิน ได้เงินหลายแล้วยังไง
บุงกินกุ้งนะ
โอ้
บ่ใกล้บ่
นี่หางลูก
ใกล้ใกล้เดี๋ยวไป
เฮ้ยคนลามองมันกี่ได้อันนี้
รถด่ามันยังมวย
กินเขาวยังอยู่
ได้บ่หลายสิแม่นถ้วยหนึงจ้ะป้าซะสิพาไปเบิ่งหม่องใหม่เนาะขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่